สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครอบครัวแม่จันได้มีโอกาสเป็นประธานองค์กฐิน ณ สำนักสงฆ์บ้านกู้กูจังหวัดภูเก็ต วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กายที่พาตัวเองมาทำบุญ จิตที่มีความอิ่มเอิบปิติตั้งแต่แรกที่ทำ ระหว่างทำและหลังทำ พี่สาวและครอบครัวของแม่จันขออนุโมทนาบุญในการเป็นประธานองค์กฐินในครั้งนี้ และเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ได้มีส่วนร่วมในบุญนี้ บอกบุญได้รับผลบุญในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านมีทรัพย์มหาศาล มีความสุข ปลอดภัย เป็นที่รัก มีสติ ปัญญาสำเร็จทุกอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ <laughs>